4 ไอเทมนะคะจากธรรมชาตินะคะ ตัวช่วยสำหรับบำรุงเล็บให้สวยสุขภาพดีมีอะไรบ้างนั้น มาฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คิมค่ะจาก PLEArN ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะจะมาแชร์นะคะเคล็ดลับนะคะในการดูแลเล็บนะคะง่ายๆนะคะ จากของใกล้ตัวเรานั่นเองค่ะ เล็บนี่นะคะเขาเป็นสิ่งที่เราใช่ไหมคะต้องใช้เขาเป็นประจำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลเขาให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ดูมีสุขภาพดีนะก็เป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็สำคัญสำหรับผู้หญิงอย่างเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่า 4 ไอเทมธรรมชาติมีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะยังไงนะคะคิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันก่อนเนาะจะได้ไม่พลาดสาระนะคะ แล้วก็เคล็ดลับดีๆในการดูแลตัวเองด้วยนั่นเองค่ะ มารับฟังกันในคลิปได้เลยค่ะ ไอเทมที่1นะคะ นั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนั่นเองค่ะ เจ้าตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เขามีความอ่อนโยนนะคะ แล้วส่วนผสมหลักเนี่ยคือเขามีตัววิตามินอ e จากธรรมชาติด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็บำรุงผิวเราโดยตรงนะคะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ ในการจะใช้ตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ แบ่งออกเป็น2วิธีนะคะเพื่อนๆ วิธีแรกนะคะ ก็คือเราสามารถหยดนะคะ เจ้าตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ ลงบนฝ่ามือเรานะคะ หรือว่าตรงบริเวณจมูกเล็บหรือว่าผิวมือของเราได้เลยนะคะ แล้วก็วนนะคะ เพื่อให้ตัวน้ำมันเนี่ยนะคะเขาซึมเข้าบริเวณที่เราต้องการให้เขาบำรุงเป็นพิเศษนะคะ อย่างจะอาจจะเป็นช่วงบริเวณจมูกเล็บนะคะ หรือบริเวณ ผิวหนังนะคะ บนฝ่ามือเรานะคะ แล้วก็นวดวนนะคะ ช่วยให้น้ำมันนะคะเขาซึมลงเข้าผิวเรานั่นเองค่ะทำแบบนี้เป็นประจำนะคะ บ่อยๆก็จะทำให้ฝ่ามือนะคะ มือและเล็บของเรานะคะ มีความชุ่มชื้นแล้วก็มีความแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีที่2นะคะ ในการใช้ตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ ในการบำรุงเล็บบำรุงจมูกเล็บของเรานะคะ นั่นก็คือการหยดนะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ ประมาณ 2-3 หยดนะคะ ลงผสมกับน้ำอุ่นนะคะ เตรียมกระมังไว้นะคะ เพื่อที่จะแช่นะคะ ฝ่ามือของเรานะคะ เล็บแล้วก็ฝ่ามือของเรานะคะ ในกระมังนั่นเองค่ะ แช่ไว้นะคะ สักประมาณ 10 นาทีนะคะทำเป็นสามารถทำได้เป็นประจำนะคะ ก็คืออาจจะสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะ วิธีนี้นี่นะคะก็คือจะช่วยเรื่องการกระตุ้นนะคะ การไหลเวียนนะคะของเส้นเลือดเราค่ะทำให้บริเวณเล็บนะคะ และก็ฝ่ามือของเรานะคะ มีการไหลเวียนที่ดีขึ้นก็จะทำให้ช่วงบริเวณเล็บของเรานะคะ หรือว่าฝ่ามือของเรานะคะ ดูมีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะไอเทมที่2นะคะ นั่นก็คือตัวน้ำมะนาวนะคะ ผสมกับเกลือนั่นเองค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือจะมีกะละมังนะคะ แล้วก็น้ำอุ่นค่ะ น้ำมะนาวนะคะกับเกลือเนี่ยนะคะ ก็คือเราก็หาได้ที่ครัวเราอยู่แล้วนะคะ ส่วนเกลือเนี่ยก็จะเป็นเกลือที่เราใช้ปรุงอาหารตามปกติเนี่ยแหละค่ะ ผสมลงไปในน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็แช่ฝ่ามือของเรานะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะทำได้บ่อยๆเลยนะคะ หรืออาจจะทำประมาณสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะ เพื่อช่วยให้นะคะเล็บของเรานะคะ อมชมพูแล้วก็มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนั่นเองค่ะ ไอเทมที่ 3 นะคะ นั่นก็คือตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ ผสมกับน้ำมะนาวนั่นเองค่ะ วิธีนี้นะคะก็คือทำง่ายๆเลยนะคะ โดยการนำน้ำมันมะพร้าวนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับตัวน้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใช้มาชโลมนะคะ ที่เล็บนะคะ แล้วก็ฝ่ามือของเรานั่นเองค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างออกนะคะ ในน้ำอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำอุ่นก็ได้นะคะ หลังจากที่เราล้างน้ำแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้เลยนะคะว่าเล็บและมือของเรานะคะ มีความชุ่มชื้นขึ้นค่ะ หากทำเป็นประจำนะคะ สัปดาห์ละประมาณ 1-2 ครั้งนะคะ ก็จะช่วยนะคะบำรุงทำให้เล็บแล้วก็มือของเรานะคะ มีความชุ่มชื้นแล้วก็มีสุขภาพดี ดูมีสุขภาพดีแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะค่ะมาถึงไอเทมสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือไอเทมที่ 4 นะคะ นั่นก็คือน้ำผึ้งนะคะ ผสมกับไข่ไก่นั่นเองค่ะ เจ้าตัวน้ำผึ้งนี่นะคะเขาก็จะมีคุณสมบัตินะคะ ที่ช่วยเรื่องการเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ ส่วนไข่ไก่นะคะ ก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการบำรุงเล็บนะคะ ที่เปราะบางนะคะ ให้แข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ โดยการนำน้ำผึ้งนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมกับไข่ไก่นะคะ 1 ฟองค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็นำมาชโลมนะคะ ที่ฝ่ามือค่ะ บริเวณเล็บและฝ่ามือทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะประมาณ 10-15 นาทีนั่นเองค่ะทำเป็นประจำนะคะ สามารถทำได้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งเลยนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเล็บของเรานะคะ แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ดูมือเรานะคะ ผิวมือเราจะดูมีความชุ่มชื้น แล้วก็สุขภาพดีขึ้นนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น 4 ไอเทมนะคะ ง่ายๆที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับการบำรุงมือและเล็บของเราให้แข็งแรงนะคะ โดย 4 วิธีนี้นะคะก็คือเป็นสิ่งที่เราสามารถนะคะหานะคะวัตถุดิบนะคะได้ง่าย ๆนะคะ ในครัวแล้วก็ในบ้านของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เคยใช้นะคะ หรือว่ามีวิธีไหนนะคะ ก็สามารถนะคะมาแบ่งปันมาแชร์นะคะ กันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ก็ยังไงนะคะคิมนะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะกลับมาเจอกันนะคะ กับสาระนะคะดีๆ แล้วก็คลิปดีๆนะคะ แบบนี้กันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คิมจาก PLEArN ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย